5 เหตุผลที่คุณต้องซื้อรถที่ ทีเคออโต้คาร์ 2 ข้อ 1 เรามีการรับประกันเครื่องยนต์ เกียร์ กล่อง ECU และอะไหล่อีก 183 รายการนาน 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร ข้อ 2 รถทุกคันเป็นรถบ้านแท้ 100% ไม่มีรถประมูล ซื้อจากเจ้าของโดยตรงมีรูปถ่ายทุกคัน เหมือนคุณเอารถมาขายผมนั่นแหละครับ คือรถบ้านนะครับ ซื้อสดไม่มีแวต 7% ถ้าเป็นรถประมูลรถบริษัทซื้อสดคุณต้องจ่ายแวตอีก 7% ข้อ 3 ผมอยู่ในวงการรถยนต์มากว่า 20 ปี ตั้งแต่เรียนจบไม่เคยเปลี่ยนอาชีพ เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่า คุณซื้อรถกับตัวจริงของวงการรถมือสองแน่นอน ข้อ 4 รถทุกคันผ่านการประเมินจากทีมงานมืออาชีพ มีประสบการณ์ในการดูรถมากว่า 10 ปี ไม่ว่าจะเป็นตัวถัง เครื่องยนต์ ภายใน ช่วงล่าง เราทดลองขับหมด และยังไม่พอต้องดูเอกสารเล่มว่ามีเล่มชำรุดสูญหายหรือเปล่า เรายังมีเจ้าหน้าที่จากนิตยสารวันทูคามาตรวจสอบให้ละเอียด และออกใบ cer หรือประกาศนียบัตรของรถยนต์คันนั้นให้เลยว่ารถเนี่ยไม่เคยผ่านการชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมมา เพราะฉะนั้น คุณดูรถไม่เป็น คุณก็ซื้อรถกับเราได้ สบายใจแน่นอน วันนี้เรามาตรวจ inspection กับ One Two Car 37 จุดครับ 37 จุดที่ตรวจเนี่ย ไม่ทราบว่าตรวจอะไรบ้างครับ
หลักๆมันจะเป็นโครงสร้างครับผมครับโครงสร้างรถยนต์เลย
ครับ
body ครับผมก็มีภายในแล้วก็มีตรวจตัว ECU ของตัวรถครับผมครับ
แล้วที่ตรวจ 2 คันนี้เป็นยังไงบ้างครับเบนซ์กับ BM
สองคันนี้ครับก็โครงสร้าง 100% ครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนครับผมครับ ก็มีการทำสีมีปะปายอยู่แล้วมีบ้างคนรถมือสองครับผม
ครับ
ก็ ภายในสะอาดสวยงามครับผมก็ตรวจเช็คจากการใช้ไฟฟ้าก็ปกติครับใช้งานได้ปกติเลย ครับผม
ครับ ก็ลูกค้าที่ซื้อรถไม่เป็นซื้อรถกับเราได้นะครับ เรามีเจ้าหน้าที่จากวันทูคามาตรวจให้แล้ว และเรายังกล้าออกใบการันตีให้คุณทุกคันด้วย ข้อ 5 เรามีรถให้เลือกมากกว่า 250 คัน ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถกระบะ รถตู้ เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ รถยุโรป ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ BM เวลไฟ อัลพาร์ด ปอร์เช่ เราก็มีหมด เอารุ่นไหนมาเลือกเลย ทีเคออโต้คาร์ 2 รถมือ 2 คุณภาพดี อนุมัติไว เต็มใจให้บริการ
มีแต่รถแบบเหมือนรถใหม่อะค่ะ ดูแล้วก็แบบน่าเชื่อถือแล้วก็ตรงไปตรงมาค่ะ
บริการประทับใจเยี่ยมยอด
ขอบคุณมากเลย
ครับสภาพสวยครับไม่มีชนไม่มีอะไรเลยครับ
ไอ้รถคุณภาพดีครับจะบริการก็ดีด้วยครับ
ดูมาก็หลายปีเหมือนกัน แต่มาถูกใจที่นี่เพราะว่ารถสวยค่ะ แล้วก็มีเก็บงาน แล้วก็คุณภาพรถที่ดีอะค่ะ
Happy.
Happy <laughs> and
Very happy and
we would like to thank you for all your help also, and your service is very good.
Very good.
Excellent service.
Service.
Feel is a great car, is a new car, and very good condition, and we love it. So I'm very happy about you, the car, and the company.
โอเค ถูกใจครับ รถสวย ออกรถนี่สบายครับ ออกง่ายครับ
ไม่ต้องใช้เงินออกรถ0 บาทเดียวบาทแน่นอน0 บาท ล้านเปอร์เซ็นต์